สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวจ้า วันนี้พาทุกคนมากินนะคะ วันนี้โมทำเป็นเมนูใหม่นะทุกคนนะ ก็คือตุ๋นตีนไก่ซีอิ๊วนะคะ อร่อยมากเลยนะ เมื่อกี้ชิมน้ำไปแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเค็มหรือเปล่านะทุกคน นี่เลยหน้าตานะ แต่เดี๋ยวถ้าใครอยากดูสูตรเดี๋ยวโมทำให้ดูทีหลังเนาะ เพราะว่าโมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะ <laughs> เออ อันนี้เป็นเมนูแรก แล้วก็หาขาดไม่ได้จ้า ตำขนมจีนใส่ดอกแคนะ วันนี้ใส่ดอกแคด้วย ดอกแคมันก็จะแบบขมๆนิดๆนะ ถ้าใครชอบนะ มากินเลยจ้า อ่ะ ชิมซิน้องนิว
มันอร่อยเพราะว่าโมทำแล้วมาอวดให้ชิม แล้วทีนี้นิวก็เลยต้องไปซื้อข้าวเซเว่นมากินด้วย
เหรอ ตอนแรกเขาจะกินคนเดียวใช่ไหม
ใช่
โอ้ยน้ำข้นมากเลยอ่ะ
แม่มันเหมือนพะโล้ไหม
ใช่
อ้าวแล้วมันคืออะไรพะโล้
ใส่เครื่องพะโล้ มันก็ใส่ซีอิ๊วดำไง อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยเข้มข้น
ข้นมาก นี่
โห
จากดอกแคใส่ส้มตำ อืม อืม อร่อย
ต้องจิ้มนี่ด้วยปะ
ใช่ ซีฟู้ดนี่ก็ตำเองนะจ๊ะ ซีฟู้ดจะออกตัวหน่อยว่าเป็นเผ็ดเปรี้ยวนะ
อืม
เผ็ดเปรี้ยว เพราะว่ามันจะได้ตัดกับไอ้ตัวนี้
อร่อยมากเลยอ่ะกินกับซีฟู้ดแล้วแบบตัดตัดกันอย่างดีอ่ะ
อืม ไหน ชิมดูซิ เปื่อยดีไหม
ไม่ค่อยเปื่อยมาก
หรอ
อืม
ต้องตุ๋นนานกว่านี้ ถ้าอย่างนั้น
แต่อร่อยมากอ่ะ
อืม
เนาะโห
อืม
เนี่ยถ้าเปื่อยกว่านี้อีกนิดนะแล้วทำรสชาตินี้นะขายได้เลยอ่ะ
รสชาติดีเลย รสชาติมันจะออกเค็มๆหวานๆทุกคน
อืม
แล้วก็ได้ความมันจากตีนไก่อ่ะ
แล้วพอหวานแล้วอ่ะอันนี้มาตัดเนี่ย
อืม น้ำจิ้ม
ความเปรี้ยวเผ็ดมาตัดอีกอร่อยจัดเลย
อืม
ใช่ไหม
อ่า
ทำอะไรก็อร่อยเหรอคะ
อืม อืม อร่อยเลย
บอกเลยว่า เก้าเต็มสิบ
อ้าว แล้วที่เหลือล่ะจ๊ะ ไม่ร้อน
ไม่ที่เหลือเพราะว่ามันต้องเปื่อยกว่านี้ไก่อะ
อืม
แต่นี้ก็โอเคแล้ว อืม เอาไปแจกห้องอื่นไหม
เขาหลับกันหมดแล้ว อร่อย แต่รอบหน้าแก้ตัวเป็นเปื่อยกว่านี้
อืม ตำขนมจีนก็อร่อย
อืม
แต่ว่าอยากให้ใส่ปูเค็มด้วย
อืม ได้ซื้อมาไว้ค่ะ อร่อยมาก
อุ้ยแต่ส้มแต่ตำนี่อย่างเผ็ดอ่ะ
อันเนี้ย
แต่เละดิ อืม ของจริงอ่ะ
ตักข้าวให้หน่อยค่ะคำหนึ่ง
อืม กินกับข้าวนี่ยิ่งเข้าเลย อร่อยจัดเลยอะ
อร่อยมากอ่ะ enjoy มากอะวันเนี้ย หิวด้วย
แสดงว่ารอบหน้าน้องต้องต้มไก่แยกไว้ก่อนปะ
อืม ไม่รู้ว่าโมดูมาในสูตรไอ้นั่นเนาะมันให้ใส่เลยไง แต่ถ้าจะให้เปื่อยมันจะต้องอาจจะต้มก่อน อาจจะต้องต้ม
เธอต้องต้มไก่แยกก่อนเพราะว่า ถ้าต้มนานมากๆน้ำมันก็จะ
เค็ม
หายหมดใช่ไหมล่ะ
อร่อย
อืม อร่อยมากอ่ะ
อันนี้ก็เผ็ด กินกับดอกแครทุกคนเคยกินไหม ดอกแครมันจะมีความแบบ ขมๆนิดๆนะ ถ้าใครชอบ โมอะชอบ คล้ายๆมะระเลยนิดๆนะ ไม่ได้ขมมาก อืม
อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ ที่อร่อยที่สุดในโลก โหโคตรอร่อยอะ เนี่ยสดน้ำเปล่าๆอร่อยมาก
อืม มันเข้มข้นมากเลย อืม ถ้าตีนไก่อวบๆกว่านี้ด้วยเนาะ
นี่ติดอย่างเดียวเลยน่าต้องเปื่อยกว่านี้
อืม อันนี้มันก็ไม่ได้เหนียวนะทุกคน
อืม นอกจากมันแทะแล้วเนื้อมันไม่ค่อยออกจากตรงง่ามนิ้วมันเนี่ย
ก็พอให้สู้ฟันเคี้ยวได้ อืม อร่อย
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนขาไก่อ่ะเป็น
หมู
เออ เป็นขาหมูก็ได้เนี่ย
หมูสามชั้น
อร่อยกว่าร้านข้างล่างอีกนะน้อง <laughs> ถ้าได้ได้รสเนี่ยนะ แล้วก็น้ำจิ้มนี้ด้วย ทำไหม ทำ
แล้วทำรอบหลังไม่เหมือนเดิมละ
อืม ก็ทำ หมูสามอะไรนะ เมนูขาหมูอ่ะ ก็ทำให้เขากินอ่ะได้
อืมได้
มันมันเลย
อืม
ก็แยกแยกกันกินไงคะ น้องก็ทำขาหมูให้เขา แล้วเราก็นั่งกินส้มตำยำอะไรของเธอไป
อืมได้ แซ่บมากทุกคน ตัดเลี่ยนเป็นอย่างดี
อืม
มาเต็มถาดส้มตำ
ยอมรับเลย ยอดจริงเลยน้องเนี่ย
อืม
เก่งขนาดนี้มีแฟนหรือยังจ๊ะ
โสดจ้ะ ไม่มีแฟนค่ะ
โสดต่อไป
อ๋อ ถ้าสมมติเขาโสดอีกเนี่ย คงไม่มีใครมาจีบเขาแล้วมั้ง
สาธุ
เขาคงเพราะว่าโมรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยแล้วอะ
อืมเอาน้ำก่อน
อืม รู้สึกว่าตัวเองไม่มีไม่มีความสวยแล้วก็ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วอะ
คิดไปเองหรือเปล่า
รู้สึกอย่างนั้นอะจริงๆ เหมือนหรือว่าเราแก่แล้ววะ
คิดไปเองปือเล่า
เธอรู้สึกแบบว่าอยากจะเช็คเรตติ้งไหม
เขาเหรอ
อืม เฮ้ย
ไม่เห็นต้องเช็คเลย
แบบอยากมีความรู้สึกว่าแบบถ้าไปข้างนอกอ่ะแบบเช็คว่าแบบจะมีคนมาขอเบอร์จะอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดป่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดหรอก แต่ล่าสุดมีแล้วไงก็เลยไม่คิดอะไรเลย
แล้วรู้สึกดีไหมที่คนแบบว่ามาขอเบอร์อะ
รู้รู้สึกดีดิ
รู้สึกว่าเราก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดอยู่เงี้ยหรอ
ใช่
อร่อยอะ น้ำจิ้มก็อร่อย
มันตัดกันพอดีเลย perfect
มีกุ้งนะ
กุ้งอะไรอีก
กุ้งจิ้ม
กุ้งอะไร
กุ้งสดอะ อืม อร่อยอะ Enjoy มาก ได้อีกมื้อหนึ่งเลยอะข้าวเธออะ
อืม
ขนมจีนกับผักคะน้า อือหือ กับ ชะอม ผักเหม็น น้ำจิ้มก็เผ็ดนะทุกคนเนี่ย เผ็ดเปรี้ยว อืม คืออันนี้น้ำเหนียวไวมาก เพราะว่าอากาศเย็นด้วย
อืม เดี๋ยวอะไรไม่รู้หรอกอร่อยก็จบละ
วันนี้สองเมนูเลย จากที่ดูหนังเมื่อคืนอะที่เราดูกันอะเธออะ
ทำไม
อยากจะมีอยากจะเกิดแล้วแก่แล้วอ่อนลงมา หรือว่าอยากจะเป็นคนปกติ
โอ้ยพูดแบบนี้ใครเขาจะรู้เรื่อง
เออก็ต้องพูดยังไงวะ
ไม่ต้องพูด
อ้าว
ไม่ต้องพูด
อืม
ข้าวหมดแล้ว
เหมือนนั่งกินข้าวไปด้วยกันเลยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งนะ ข้าวสำหรับโมกับนิวนะ
เกลี้ยง
คนอะไรขาดส้มตำไม่ได้ ต้องมี
แต่ว่ามันไม่ดีนะทุกคนกินอาหารรสจัดทุกวันเนี้ย
อืม มันจะไปทำลายลำไส้เรา
แล้วก็ปลาร้าก็กินทุกวันก็ไม่ดีมันทำให้แก่เร็ว
ไม่เห็นจะแก่เลยหลานเอ้ย
<laughs>
แต่มันขาดไม่ได้จริงๆทุกคน ถ้าวันไหนที่แม่กินส้มตำก็จะมีแบบ พวกอะไรที่มันใส่กับปลาร้าอย่างต้ม อย่างแกงอะไรเงี้ย ใส่มากใส่น้อย แล้วแต่วัน แต่ถ้าเขาไม่ได้มาคบกับเธอ เธอก็ไม่ค่อยจะได้กินปลาร้านะ เอาจริง
ใช่
เธอก็จะเป็นคนมนุษย์ที่แบบว่า
ก็กินส้มตำ
กินอาหารตามสั่ง
เขาก็กินตำไทยใส่ปูไม่ได้ใส่ปลาร้าอยู่แล้ว
เออ
นานๆกินที
ก่อนคบกับเขาก็เป็นแบบนั้นเหรอ ไม่ค่อยกินปลาร้า
ไม่รู้จะกินทำไม
แต่ก็กินได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เขาบอกอยู่ว่าเขาอ่านเจอในนิตยสารว่ากินปลาร้าบ่อยทำให้หน้าแก่ไว
วิทยาศาสตร์ไหนอะ
คู่สร้างคู่สม
ทำไมเขากินตั้งแต่เด็กเขาไม่เห็นหน้าแก่เลย
อ้าวดูเด็กแก่ไม่แก่เนี่ยอายุสิบห้าเองนะดูหน้าเลย
บ้าเจ็ดขวบ เออ ทฤษฎีไหนของป้าเนี่ย
ก็เขาอ่านมาส่วนมากไอ้พวกยาที่กินแล้วหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย ว่าชะลอความแก่มันจะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ว่าปลาร้ามันจะไปทำลายสารต้านอนุอนุมูลอิสระ ก็ทำให้ เสื่อมวัยเร็วถ้าบริโภคเยอะๆนะแต่ถ้าบริโภคน้อยๆก็ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้น กินมากไปก็ไม่ดี
อืม
แต่ถ้ากินก็ต้องรู้จักดูแลตัวเอง เดี๋ยวนี้ตัวช่วยเยอะ อาหารทรงอาหารเสริม ดีทงดีท็อก
ก็เขาอ่านเจอในนิตยสารตอนเด็กมาเขาก็ไม่รู้มันจริงป่ะนะแต่ก็คงจริงแหละ
อร่อยทุกคน ขาดไม่ได้หรอกชีวิตเนี้ย ต้องกินไปจนแก่ ปลาร้า มันเป็นแบบ สิ่งที่คู่ครัวแล้วอะ คู่ครัวคู่ชีวิต คู่ปาก
อร่อยอ่ะโหเลยสี่ชิ้นเองเหรอ
กินเลย อิ่มแล้วนะเขา
ไม่กินส้มตำให้หมด
ก็นี่ค่ะนั่งเล็มเล็มเล็ม เหนียวแล้วอะ
เหนียวก็อร่อย
ป้าอะไรติดคางคะ มันไปติดที่ใต้คางได้อย่างไร อ่ะ อร่อยมาก
เอออร่อยมาก มากแบบมาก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 เลยนะ
ซื้อกินก็ไม่ได้อร่อยเท่านี้แหละทุกคนนะ
ใช่
พอกินแล้วเลยรู้สึกว้าวสำหรับตัวเองอ่ะ อืม ก็แค่นี้ก็ก็พอแล้วเนาะ ก็ก็พอแล้วไหมอ่ะเนาะ ถ้าเราอร่อย ก็ยังจะใช้คำเดิมว่า ถ้าอร่อยกว่านี้มีอีกไหมนะจานเนี้ย เอา สำหรับเราอะ
มีอีก ก็เธอทำอีกครั้งอ่ะ แล้วก็ทำให้เนื้อมันเปื่อยกว่านี้
รอบหลังโมต้อง ต้มไก่ให้เปื่อยก่อน ให้รู้สึกว่าแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
อืม
แล้วค่อยไปตุ๋นกับอันนี้ ไปแล้วทุกคน อิ่มแล้วเนาะ
อืม
ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้มาสองเมนูเลยนะคะ กับตีนไก่ตุ๋นต้มซีอิ๊วนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ แนะนำเลย แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าดูสูตรเดี๋ยวโมทำให้ดูอีกรอบนึงเนาะ
ก็เอาเป็นขาหมู
เออ ขาหมู แล้วก็ ตำดอกแคใส่ขนมจีนจ้า อร่อยแซ่บๆเนาะ ตัดกันอร่อยมากมายเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้โบกับนิวด้วยนะคะ กับช่อง มีนาวจ้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ